ครั้งแรกที่พากันมากินหมูสเต็ก <laughs> มันก็จะเสลอหน่อย เราจะกินแต่ กินไม่เป็น <laughs>
เด็กว่ะ
กินไม่เป็น ที่จริงมันมีผักมีอะไรเมียดได้เด้อ ผักเลียงผักอะไรด่ะ อิงไม่รู้เนาะ เห็นคุณหนูบอกมาเนาะ
มานะครับ กินสลัด
ก็นั่นเดี๋ยวผักสลัดก็มี ไม่ได้เอามาไง
กินสลัด
ก็เนี่ยนะ คนไม่เคยกินเนาะ ครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตได้เนี่ย เดี๋ยวเอาถุงใส่กลับบ้านก็ได้ ไปกินกับบ้าน เอา ก็กินซะ แกกินเป็นเนาะ แกกับตาที่ฉันกินได้เลย เขาจะ แล้วคุณหนู วันนี้นางเป็นคุณหนูอันหนึ่ง เอาเลย เอาเลย ก็หมูสเต็กเองไม่เคยกินสักทีนะ เตรียมอร่อยไหม มันก็หมูย่างนี่แหละ มันจริงไอ้เดีย แล้วมันก็มีน้ำอันนั้นราดเฉยๆ น้ำ เรียกน้ำซอสนะ
ก็หมักหมูมันจะนุ่มกว่ากันไง หมูย่าง
โอ้
สุกมา
หมูจะเองกิน ทำหมูย่างกินก็ได้เองก็ได้
หมดพอ หมดพอ
เออ มีแต่คุณหนูอันหนึ่ง
จะกินหนักสองแกงมาเลยเนี่ย